100 ปีค่ะ ก็เรียกได้ว่าเปิดให้ดูเป็นครั้งแรกค่ะทาง ร้อยเอ็ดทีวีเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะ ไปกราบนมัสการนะคะ เรียนถามถึงความเป็นไปเป็นมาของ ผ้าผะเหวดโบราณผืนนี้นะคะ ความยาวประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ อายุ ก็ประมาณกว่า 400 ปีมาแล้วค่ะ
โอ้ยาวเติบอยู่
ยาวครับ
โหยาวมากๆ
ยาวมาก
นี่ 400 กว่าปีเหรอฮะ
400 กว่าปี
ดูสีนะคะ
โดย
ดูสี ได้มีการซ่อมใหม่ไหมคะ
ไม่ได้ซ่อมเลย
ไม่ได้ซ่อมเลยนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ดึงไปเลยดึงไปเลย ดึงไปเลยก็ดึงกองเข้าไปขนาด
ดึงกองไว้ก็ได้ ดึงพับเขาเลย
พับเข้ากันเลยพับ
ดึงพับเขาเลย
ดึงพับเข้ามาพับใหญ่ๆมากก็ได้พับปึ๊บ